Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม Ruby เกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับผมสามารถเติมถูกได้กว่าในตัวเกมด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น <laughs> ผมยังเศร้าใจกับเอเลนผมไม่หายเลย บวกสิบหกขาดอีกสี่ตัว <laughs> ยังทำเมคไม่ได้เลย ไอ ดี สายฟรี โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เราจะมาสั่งลาโคลาโบโตเกียวรีเวนเจอร์กันนะครับผมโดยเราจะเอาตั๋วมาสุ่มนะครับผมลองดูที่ว่าตั๋วสิบห้าใบครับผมเฮือกสุดท้ายแล้ว ลุงยุทธเนี่ยจะได้ตัวโคลาโบเอามาแบกทีมหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะผมขอตัวอะไรก็ได้นะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันจิโร่หรือทาเคมิจิก็ได้นะครับผมตั๋วมีอยู่สิบเจ็ดใบครับผมรูบี้มีอยู่เก้าสิบแปดใบเพราะฉะนั้นรูบี้มีอยู่เก้าสิบแปดใบบ้าอะไรล่ะรูบี้มีอยู่เก้าสิบแปดอันนะครับผมก็รูบี้ก็เก็บเลยเก็บเลยใช้ตั๋วครับผมใช้ตั๋วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมของเรากันก่อน <laughs> ตอนนี้ทีมของเรานะครับผมทีม พี วี พี นะฮะจะใช้เป็นทีมที่แบบว่าเอเลนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู พี วี พี ครับผมลองตีก่อนลองตีสักหนึ่งเกมก่อนที่เราโอ้โหทีมนี้ใช้ได้เลยนะซัดเลยดิรออะไรอะครับขอไปจัดทีมนี่เอาทีมนี้เลยนะเอาทีมนี้เลยเอาทีมนี้เลยครับผมทีมหนึ่งนี่เลยครับผมไปจัดเลยครับผมตัวแบกของผมไม่ใช่ม็อบนะตัวแบกของผมนี่คือโคนี่เอาพี่มหาเศรษฐีครับผมไปเราไปลองดูกันก่อนครับสักหนึ่งเกมก่อนจะไปเปิดกาชากันนะครับมาจัดไปเลยครับผมท่านผู้ชมสำหรับ พี วี พี ของเราครับตัวแบกตัวแบกโคนี่เศรษฐีเว้ยโคนี่เศรษฐีวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วก๊อปไหมก๊อปไหมฟาดถุงเงินฟาดถุงเงินก๊อปมาดิเออก๊อปมาได้หนึ่งตัวแต่ก็แตกแต่ก็แตกไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อครับนี่กดอมตะเอ้ยไม่ใช่กดอมตะกดคูณสองไปเลยครับนี่เป็นไงเป็นไงก๊อปมาดิก๊อปมาดิก๊อปมาดิโอ้โหแต่ตอนนี้อัลเบโดผมไปไกลแล้วครับเอเลนผมกับอัลเบโดผมไปลอยป้อมฮะจังหวะนี้เรียบร้อยฮะสบายสบายชิวๆครับโอ้โหนี่คืออำนาจของโคนี่อภิมหาเศรษฐีครับผม เรียบร้อยครับผมชนะไปครับผมเออเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยดีกว่ายูลีกเงินสองนะครับผมตัวตึงเล้งเงินนะครับโอเคไปที่คาชากันเลยนะครับผมคาชาอะไรเรากาชานะครับมา ผมอยากได้ไมกี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะดาเคนก็ได้นะดาเคนมาผลักก็ได้นะ ไอ ดี สายฟรีขอให้ได้ตัวอะไรก็เอาหมดครับยกเลิกเจ็ดครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับผมไปเลยแล้วครับมาจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับทำหน้านิ่งก่อน หน้านิ่งครับ หน้านิ่งโอ้โอ้ my god ครับผมบราวเด็กปฐม <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยยกเลิกหนึ่งยกเลิกสองยกเลิกสามยกเลิกสามครั้งพอไปจัดมา มา มาดิ จัดมาดิทำหน้าไม่นิ่งแล้วโวยวายครับผมโวยวายเฮ้ยออกมาสิวะเฮ้ยออกมาต้องได้แล้วจังหวะนี้มาโวยวายเอ้ยเฮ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 ้ยเย้ มันจีโร่ โอ้ ขอบคุณครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยมันจิโร่โอเคครับตัวไม่ใช้แล้วครับผมจังหวะนี้พอแล้วพอแล้วโอ้โห มันจิโร่มาวินาทีสุดท้ายครับอำลาและสั่งลาแล้วคือประเด็นตอนนี้ครับผมทีมผมฮะ ที่ผมไปปั้นเอเลนเฉยโอ้โหตายครับท่านผู้ชม <laughs> ตายเลยครับผมไปปั้นเอเลนแล้วครับโอ้โหแล้วคือประเด็นขาดกบอีกสี่ตัว เอาแล้วไงท่านผู้ชมโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยครับมันจิโร่มาหาแล้วครับโอ้โหขอล็อกก่อนขอล็อกก่อนโอ้โห ตัวสิบห้าใบเอาง่ายๆตัวสิบห้าใบออกมันจิโร่ท่านผู้ชมโอ้ my god ไปตี พี วี พี แก้เซ็งหน่อยกันแล้วกันครับมันจิโร่เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นเป็นอัลตร้ามาเล่นก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มกบปั้นเอเลนเสร็จแล้วเรามาปั้นมันจิโร่กันนะครับผมโอ้โห ไอดีนี้คือแบบมาวินาทีสุดท้ายแล้วตั้งแต่ม็อบแล้วนะ ตั้งแต่ม็อบแล้วนะทีนี้ก็มามันจิโร่ครับโอ้โหจังหวะนี้คือแบบดวงดีจะจัดไปไปสอยเลยไปสอยเลยไอ้พวกเด็กน้อยพวกนี้เราซัดให้หมดเลยครับมาจังหวะนี้โดยที่เราไม่ใช้มันจิโร่ด้วยครับผมเออก็มาดิวะมาจัดไปครับผมจัดไปฮะนี่โคนี่อภิมหาเศรษฐีครับผมไป ไปเอาแล้วไงเอาแล้วไงสลับทีมด้วยเอามูลดุริยางมา buff เอามาตาเอาพัดอย่างนั้นเหรอพัดอย่างนั้นเหรอเออก็มาดีครับจังหวะนี้ดวงดีแน่นอนครับผมโอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง เออมานี่ครับผมเป็นไงโอ้โหทีมนี่ขนาดไม่ได้เอามันจิโร่ลงนะแค่คือเอาโคนี่มหาเศรษฐีมาก็แบกทีมได้แล้วอะครับโอ้โหสุดยอดโคนี่อภิมหาเศรษฐีแบกทีมครับจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหแต่ไม่มีธงของโตมันแล้วครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผมมีมันจิโร่เดี๋ยวใส่เกียร์สาย buff ครับใส่เกียร์สาย buff มา buff รี skill เลยครับผมท่านผู้ชมเออหวดเลยฮะจังหวะนี้เราหวดหมดไม่สนลูกใครเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้คือแบบ ไอ ดี อะไรครับเนี่ย ไอ ดี อะไรครับเนี่ยโอ้โหใส่หมดไม่สนลูกใครครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้เจมเหรอเจมเวทเหรอนักเวทเจมเหรอนี่โอ้โหครับดูดูช้างเขาครับช้างเขานี่หมุนแบบช้างเขานี่แบบวิ่งเร็วจัดๆโอ้โหโอ้โหมามี Street Fighter ด้วยเอาแล้วไงสูสีจัดสูสีจัดครับจังหวะนี้มาโอเค นี่ damage damage แรงโอ้โหโคนี่โคนี่อภิมหาเศรษฐีของผมนี่ไงตัวเบรกตัวเบรกยืนใกล้ยืนใกล้ก๊อปมันก๊อปโหดดูดิครับท่านผู้ชมก๊อปโหดก๊อปมันเรียบร้อยโอ้โห อย่างแจ่มมาครับโอ้โหโคตรดีใจเลยท่านผู้ชมตั๋วสิบใบ <laughs> ไม่คิดไม่ฝันเกือบแล้วเกือบผมไม่มาอัดแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้มี อันนี้มันจิโร่ max ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหวดมันจิโร่ max กันดีกว่าหวดมันจิโร่ max อย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าได้มันจิโร่มาแล้วแต่ข้ายังไม่เอาลงนะ <laughs> เจ้าเตรียมตัวได้เลยเจ้าเตรียมตัวได้เลยเจ้าเตรียมตัวได้เลยเจ้าเจอกับแก๊งของข้าแล้วเจ้าสิหนาวแล้วเจ้าสิหนาวเด้อจะบอกให้โอเคไปครับผมจังหวะนี้กด auto กันกด auto เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกด auto อยู่กด auto อยู่มากดมาโอ้โหฝั่งนู้นก็ตึงจัดครับท่านผู้ชมแล้วกดอมตะแรกไปก่อนกดอมตะแรกไปครับผมคนที่มหาเศรษฐีต้องก๊อปนะเออก๊อปมาแล้วคนที่มหาเศรษฐีเมื่อกี้ก๊อปมาแล้วก๊อปอีกก๊อปอีกลูกพ่อก๊อปอีกแล้วก็ก๊อปฝั่งเราด้วยเออมาครับผมนี่ทีม combo ใส่ก๊อปครับผม แซลลี่สิงโตบวกคนที่มหาเศรษฐีครับเออทีมผมไม่ต้องมีมันจิโร่ก็ได้นะเนี่ยอืมไม่ต้องมีมันจิโร่ก็ได้นะครับจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยตึงเกินครับผมเรียบร้อยฮะไอดีสายฟรีผมจะเกิดอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วครับน้องๆโอเคไปกันต่อครับครั้งสุดท้ายครับผมสองคนเออเดี๋ยวโอ้ทีมนี้โหดเฮ้ยทีมนี้โหดเกินขอดีก่อนขอดีก่อนครับผมเดี๋ยวมันจิโร่เดี๋ยวรอมันจิโร่ผมก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหวดทีมนี้นะครับผมเขามีไอตัวนี้ด้วยเบนิมารุ max ครับผมแล้วก็มีนี่บอซุดบอซุด max ด้วยพี่น้องไปแล้วครับผมจังหวะนี้มามาเลยครับจังหวะนี้หวดเลยครับมา ขอกด auto เลยนะ auto คูณหนึ่งครับผมเออ auto คูณหนึ่งครับท่านผู้ชมเออมาไป let's go let's go มาปั๊บโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม็อบผมครับเอเลนผมแพ้ทางไอ้พวกนี้นะธาตุไฟเขาบึ้มบึ้มเลยธาตุไฟเขาบึ้มบึ้มเลยท่านผู้ชมก๊อปมาก๊อปมาก๊อปมาเออคนนี้มหาเศรษฐีก๊อปหน่อยโอ้โหแต่แต่เอาไปเดียวผมเอาไปโดผมเหนือไงโอ้โหเอาไปโดผมเหนือจัดเลยจังหวะนี้เอาไปโดผมเดินแบบโอ้โหเดินชิวครับเดินไหวชิวนี่เวลเวลร้อยสี่สิบเองนะเนี่ยเดินไหวชิวครับโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาว่ะนี่เหลือเหลือมันจิโร่มาเสริมทีมนะโอ้บอกเลยอย่างตึงอย่างตึงครับทุกพี่น้องพี่น้องอย่างตึงโอเคเขาพัดมาครับผมผมพัดกลับแล้วนะฮะจังหวะนี้พัดกลับมาแล้วพัดกลับไปแล้วเออเขากดอมตะครับผมเขากดอมตะดักหน้าผมไว้เลยผมนี่ไงแช่ไปดีแช่ไปดีลูกไฟมาฮะจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงเตกโอ้โหเอาแล้วครับผมทีมผมเนี่ยเดี๋ยวมาไต่ พี วี พี ยาวๆเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สายฟรีครับโอ้โห สายฟรีจะเกิดอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหขึ้นมาเงินหนึ่งแล้วขึ้นมาเงินหนึ่งแล้วตอนนี้ ไอ ดี เนี่ยสุดอยู่ที่ทองสามอยู่ยังไม่เคยขึ้นทองสองนะถ้าเกิดขึ้นทองสองเนี่ยก็จะได้รูบี้เพิ่มมาอีกครับท่านผู้ชมโอ้โห บอกได้เลยว่าตึงจัดตึงจัดเดี๋ยวนี้เอามาเอามาโยนโฉมหน่อยดิ เอามันจิโร่มาโยนโฉมต้องแทนตัวไหนดีครับเนี่ยเฮ้ยผมจะต้องแทนตัวไหนดีครับมันจิโร่ของผมก็คือแบบไม้เยอะจัดอะมันจิโร่แทนนี่ไปเลย นี่เออแล้วก็เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไอตัวโคนี่มหาเศรษฐีครับผมนี่ธาตุไม้ของเราโคนี่อภิมหาเศรษฐีครับผมโคนี่คือแบบโคนี่รวยจัดโคนี่รวยจัดนี่มาแทนตัวนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวเราค่อยสลับมาเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนเกียร์กันนะครับผมท่านผู้ชมนี่มันจิโร่ผมหล่อเท่จัดจัด เฮ้ย ยังเอาอะครับแต่ผมจะใส่เกียร์สาย buff นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าผมจะปั้นไปในแนวทางไหนครับผมเกียร์สาย buff นะครับนี่เป็นเกียร์สาย buff ก็จะใส่เป็นค้อนนะครับผมแล้วก็ช่องกลางเนี่ยผมอาจจะใส่เป็นรองเท้าลดแร่นะครับผมส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยผมจะใส่เป็นกระเป๋าออก skill เลยนะครับผมเป็นเกียร์สาย buff เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการใส่เกียร์สายฟรีในการปั้นมันจีโร่กันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ยังไงเนี่ย LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า